เลี้ยงส่งดาเรีย ภรรยาอ๋อมอรรคพันธ์กลับบ้านเกิดที่โปแลนด์ ได้มีการจัดเลี้ยงส่งอย่างน่ารักและก็อบอุ่นนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างกีตาร์ศิริพิชญ์ค่ะ กับการเลี้ยงส่งดาเรียเซฟรุภรรยาสุดที่รักของพระเอกหนุ่มที่ล่วงลับไปแล้วอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะ โดยคุณกีตาร์นะคะได้เผยภาพคู่กับดาเรียพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเดินทางปลอดภัยนะคะลูกสาว ซึ่งทางดาเรียเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า Love see you soon และก็ยังมีแฟนๆ นะคะ เข้ามาร่วมอวยพรให้กับดาเรีย ได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย และหนึ่งในนั้นก็มีคอมเมนต์ถามว่าแค่กลับบ้านแล้วจะกลับมาใหม่ใช่ไหมคะ คุณกีตาร์ซึ่งกีตาร์ก็รีบตอบในทันทีค่ะ ใช่ค่ะ น้องกลับโปแลนด์เดี๋ยวก็กลับมาสำหรับดาเรียเนี่ยเป็นภรรยาของอ๋อมอรรคพันธ์นะคะ พระเอกมากความสามารถที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในวัย 39 ปีค่ะ โดยอ๋อมอรรคพันธ์เนี่ยนะคะเป็นนักแสดงหนุ่มที่เรียกได้ว่ามีความสามารถด้านการแสดง แฟนๆ ติดตามผลงานนะคะ จากบทสมทบสู่บทบาทพระเอก และก็ยังการันตีความสามารถด้วยรางวัลที่ยืนยันว่าเขาคนนี้เป็นนักแสดงที่เต็มที่จริงๆ อ๋อมอรรคพันธ์เริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณามิวสิกวิดีโอ จากนั้นก็ได้แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบเรื่องรักซ่อนแค้นทางช่อง 3 และก็ได้รับบทตัวรองและบทร้าย จากนั้นก็ได้รับบทเด่นขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ทางช่อง 7 จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม และต่อมายังได้รับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่องสาวใช้ไฮเทคของดาราวิดีโอ แสดงคู่กันกับจุ๋ยวรัญญา และก็เริ่มเป็นที่รู้จักในบทบาทหลวงอัครเทพวรกร ในละครทวิภพในปี 2560 ได้แสดงซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รัก รับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปัง ต่อมาปี 2565 อ๋อมอรรคพันธ์เริ่มป่วยเป็นมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ และได้รับการผ่าตัดเมื่อเดือนมกราคม 2566 และต่อมาได้เสียชีวิตลงในวันที่ 22 กันยายน 2567 ด้วยวัยเพียง 39 ปี มีผลงานของอ๋อมอรรคพันธ์มากมายที่ทำให้พวกเราได้นึกถึงเขา และการเดินทางกลับบ้านของดาเรียภรรยาสุดที่รักในครั้งนี้ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ